คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับคือจะแจ้งว่าใครที่คอมเมนต์ด่าเสี่ยโบ๊ทไว้นะครับเช็คตัวเองให้ดีว่าคุณกำลังจะโดนหมายศาลหรือเปล่าเพราะตอนนี้เสี่ยโบ๊ทจัดหนักจัดเต็มครับใครที่ด่ามาแกบอกว่าไม่ยอมให้โดนด่าฟรีแล้วนะครับอ่อนปวกเปียกมานานเกินไปต่อจากนี้ไปไม่มีคำว่าโดนด่าฟรีด่ามาเอาคดีไปหาเงินจัดมวยซะหน่อยครับนี่คือเสี่ยโบ๊ทคอมเมนต์แล้วก็มาโพสต์ล่าสุดนะครับก็มีคอมเมนต์นะแกคอมเมนต์เรื่องราวของคดีตัวอย่างมาแล้วพี่น้องเออนะครับซึ่งในคดีตัวอย่างก็เป็นคนที่คอมเมนต์หรือว่าคอมเมนต์ไม่ดีกับแกทักเข้ามาขอโทษแกบอกว่าผมขอโทษครับอ่าเสี่ยโบ๊ททักต่อกลับไปไม่มาก็เป็นหมายจับนะครับแล้วเขาก็พูดกันต่อบอกว่าผมทำมาหากินจะต้องให้ขึ้นโรงขึ้นศาลก็เดือดร้อนครับถ้ามีหมายมาก็ต้องไปรับทราบมันเสียเวลาเสียรายได้ผมขอโทษนะครับผมจะไม่คอมเมนต์เกี่ยวกับคุณอีกแล้วถึงจะเป็นเพจสาธารณะก็ตามนะครับคราวหลังผมจะไม่เม้นแล้วครับเห็นใจผมสักครั้งได้ไหมครับถ้ามีครั้งต่อไปคุณจะดำเนินการอย่างไรก็ได้นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทักเข้ามาขอโทษเสี่ยโบ๊ทนะครับเสี่ยโบ๊ทเองก็โชว์เลยนะว่าเริ่มแล้วนะครับก็คือได้ข้อมูลฟ้องคดีเรียบร้อยแล้วครับจากทางทนายของเสี่ยโบ๊ทนั่นเองเรียบร้อยนะครับเกรียนคีย์บอร์ดเตรียมตัวเลยนะครับจะได้ดูศึกที่เป็นเงินมาจากเงินค่าปรับนะครับจะได้ดูไหมนะครับจะปรับได้เยอะแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอดูนะครับก็ทำแบบนี้ก็อาจจะมองเป็นสองแง่สองง่ามหรือเปล่านะครับแต่ว่าเสี่ยโบ๊ทเขาก็เป็นแบบนี้มาแต่แรกแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับนี่คือแสดงจุดยืนแล้วนะครับว่าไม่ยอมให้โดนด่าฟรีครับใคร ร้ายมาแกก็ใช้คำว่าปกป้องตัวเองด้วยวิธีการทางกฎหมายแหละครับสืบเนื่องจริงๆก็มาจากการที่เสี่ยโบ๊ทก็โดนมาเยอะแล้วครับแกโดนมาหลายแล้วไม่ว่าจะโพสอะไรก็ตามก็อาจจะมีคอมเมนต์แนวๆนี้มาบ้างแต่ว่าน่าจะสุดทนจริงๆครับเพราะว่าล่าสุดแกจัดมวยถือว่าเป็นรายการดีแล้วนะแล้วก็เปิดแบบให้ต้องชมในสนามเท่านั้นนะครับไม่มีการถ่ายทอดสดแล้วก็มีโผค่าตัวออกมาประมาณสักรวมๆแล้วเนี่ยค่าตัวนักมวยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านซึ่งแกก็ได้โพสต์อยู่นะครับได้แชร์โพสต์แล้วก็ชี้แจงเรื่องนี้ออกมาอยู่ว่าทำไมค่าตัวมัน หนึ่งจุดสอง ล้านนะครับเขาบอกว่ามีปัญญาจ่ายค่าตัวได้เท่านี้จริงๆครับ หนึ่งจุดสอง ล้าน หนึ่งจุดสอง ล้านเนี่ยมันคือเงินส่วนตัวของเขาเองเขาไม่ได้ไปขอเงินใครมาไม่ได้มี Sponsor อาจจะไม่มีปัญญาจ่ายค่าตัวนักมวยเป็นล้านนะครับแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำด้วยใจจริงๆถ้าขาดทุนก็คงขาดทุนที่ตัวเขาเองนะครับถ้ากำไรได้เท่าไหร่เนี่ยก็ต้องมาหารเฉลี่ยนะครับว่าจะได้กำไรคืนไหมในรายการนี้เขาบอกว่าเขาก็อดอ่านคอมเมนต์ไม่ได้จริงๆประเด็นคือทำได้แบบเขาไหมนะครับก่อนที่จะดูถูกคนอื่นเนี่ยเสี่ยโบ๊ทอยากให้คุณลองประเมินตัวเองก่อนที่จะมาดูถูกนะครับและเสี่ยโบ๊ทยังบอกอีกว่ายิ่งด่ายิ่งดูถูกยิ่งเหยียดหยามเขานี่โคตรมีแรงผลักดันเลยนะครับเขาเป็นคนที่ใช้คำดูถูกเหยียดหยามนะครับมาเป็นแรงผลักดันของตัวเองแล้วก็ทิ้งท้ายอีกว่าอยากจะจัดมวยให้คนพวกนี้ต้องทุรนทุรายนะครับเรามาวัดกันเรามาพิสูจน์กันวันที่เก้าสิงหาคมนี้คนดูจะเต็มสนามราชดำเนินไหมเอาแบบยอดบริสุทธิ์ของคนมวยไม่เอาประเภทจ้างหรือเกณฑ์เข้ามาดูเนี่ยครับติดแฮชแท็กด้วยสนุกจังโว้ยนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบโต้เกรียนคีย์บอร์ดที่ใช้ได้เลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าจะรอติดตามแล้วครับเป็นอย่างไรบ้างคดีตัวอย่างมาแล้วเดี๋ยวรอดูครับกดไลค์กดติดตามไม่พลาดข่าวสารวงการมวยครับกดติดตามเอาไว้กดไลค์ถูกใจเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับเจอกันคลิปต่อไปพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุปุสุคนครับ